ทุกคนมีกันหรือยังคะแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า NZ Chat หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ และฟังก์ชันที่ต่ายชอบที่สุดนะคะในแอปพลิเคชัน NZ Chat นั่นก็คือ Book AI นั่นเองค่ะ และฟังก์ชัน Book AI นะคะทำยังไงเล่นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันในแอปพลิเคชันกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน NZ Chat ค่ะ กดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าต่างนี้นะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นน้อง Book AI ขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กดเข้ามานะคะ สามารถพิมพ์ที่เราอยากจะรู้ได้เลยนะคะ รอสักครู่หนึ่งน้อง Book AI ก็จะประมวลผลให้เราแบบว่ารวดเร็วมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะต่ายก็ถามไปที่ร้านอาหารนะคะ ในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ตอนนี้น้องก็ได้ขึ้นมาให้เราเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะขอทราบเส้นทางได้ด้วยนะคะ เราก็พิมพ์เข้าไปถามน้องได้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้เส้นทางแล้วนะคะต่ายพิมพ์ไปว่าขนส่งพิษณุโลกนะคะ เราก็ขอทราบเส้นทางนี่ และตอนนี้นะคะ ก็ขึ้นเส้นทางมาให้เราได้แบบรวดเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่จะไปที่ไหนนะคะ ก็สามารถพิมพ์จุดๆนั้นได้เลยนะคะ
มุ่งไปทางทิศตะวันตก
และที่สำคัญนะคะไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะ แค่เรามีแอปพลิเคชัน NZ Chat นะคะ ก็สามารถที่จะอยากทราบหรืออยากรู้อะไรบนโลกใบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะถาม Book AI ได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ
แอปพลิเคชันดีๆ แบบนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปดาวน์โหลด อย่าลืมไปดาวน์โหลดใช้งานกันนะคะ ได้ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android เลยค่ะ อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะ